بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย รางวัลที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอะไรบ้างพี่น้องครับ ในสวนสวรรค์นั้นหนึ่งเลยก็คือบรรดาคู่ครองซึ่งมีความสะอาดบริสุทธิ์ที่บรรดาบุรุษเพศจะได้มีความสุขสำราญกับพวกนางที่เราเรียกว่าฮูรุลอีนนางสาวสวรรค์โดยที่บรรดาชาวสวรรค์จะมานั่งพักผ่อน อยู่ใต้ร่มไม้ที่แสนร่มรื่นบนเก้าอี้นวมที่แสนอบอุ่น โดยมีบรรดาเด็กๆคอยบริการวนเวียนโดยนำอาหารมาเสิร์ฟอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เขามีความปรารถนามีความต้องการ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะละฮุมฟีฮาอัซวาจุมุตฮะเราะห์ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ และในสวนสวรรค์พวกเขาจะมีคู่ครองที่บริสุทธิ์มุตฮะเราะห์พี่น้องครับบริสุทธิ์จากเลือดบริสุทธิ์จากสิ่งโสมมต่างๆทั้งภายในและภายนอก ท่านอิหม่ามมุญาฮิดได้กล่าวว่าหมายถึงพวกเธอนั้นจะปราศจากเลือดประจำเดือนอุจจาระปัสสาวะและจะไม่มีสิ่งสกปรกที่จะออกมาจากเรือนร่างของพวกนางและจะมีมีอสุจิและพวกเธอก็จะไม่คลอดบุตรด้วยนี่ก็คือในคำอธิบายของอิหม่ามมุญาฮิดเกี่ยวกับนางสาวสวรรค์ที่มีความสะอาดและมีความบริสุทธิ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวอีกว่า ฟีฮินนะกอซิรอตุตตอรฟลัมยัตมิสฮุนนะอิงซูกับละฮุมวะลาจานในซูเราะห์อัรเราะห์มานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าในสวนสวรรค์เหล่านั้นจะมีสาวพรหมจารีนางเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ผู้ที่ลดสายตาคือนางจะไม่มองผู้ใดนอกจากเฉพาะสามีของนางเท่านั้นซึ่งไม่มีมนุษย์และยินคนใดเคยสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวพวกเธอมาก่อนหน้านี้เลยพี่น้องครับนี่ถึงพูดถึงความบริสุทธิ์ของเธอเป็นหญิงที่พรหมจารีนะครับลดสายตาจะไม่มองผู้ใดเลยนอกจากสามีของเธอและจะไม่มีใครแม้กระทั่งมนุษย์และยินนั้นเคยสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวเธอมาก่อนซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่เป็นเป็นหนึ่งในรางวัลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับบรรดาผู้ศรัทธาก็คือสาวสวรรค์นั่นเอง อิหม่ามบุคอรีได้บันทึกหะดีษบทหนึ่งจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าการออกสู่สนามรบไม่ว่าจะอยู่ในยามเช้าหรือยามเย็นย่อมดีกว่าโลกนี้และดีกว่าทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้คือในดุนยาที่เราอยู่เนี่ย และพื้นที่ในสวนสวรรค์อันเพียงน้อยนิดปริมาณแค่คันธนูหรือแค่เพียงหนึ่งศอกของพวกท่านย่อมดีกว่าโลกนี้และทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับหะดีษบอกกล่าวว่าและหากสาวสวรรค์คนหนึ่งพี่น้องครับได้มาปรากฏกายบนดุนยานี้บนโลกนี้แน่นอนว่า จะมีการเปล่งรัศมีที่เจิดจรัส ในระหว่างชั้นฟ้าและก็แผ่นดิน พร้อมกับการส่งกลิ่นหอมโอบอวลไปทั่ว และผ้าคลุมศีรษะของสาวสวรรค์นั้นย่อมดีกว่าโลกนี้และดีกว่าทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือรางวัลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะมอบให้กับบรรดาผู้ศรัทธาที่พวกเขาเหล่านั้นได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ พี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวก็คือ พื้นดินในสวนสวรรค์แค่เพียง หนึ่งศอกพี่น้องครับดียิ่งกว่าในโลกดุนยานี้ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายในหะดีษนี้บอกว่า หากสาวสวรรค์คนหนึ่งปรากฏกายออกมาบนดุนยานี้ แสงสว่างความเจิดจรัส นะครับจะส่องแสงสว่างไปทั่วจะมีกลิ่นหอมไปทั่วพี่น้องครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอธิบายถึงความสุขในสวนสวรรค์อีกว่า ผ้าคลุมของนางนั้นของสาวสวรรค์นั้น ดียิ่งกว่าสิ่งที่มีอยู่ในดุนยานี้ทั้งหมดนะครับนี่แหละครับพี่น้องสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับเราในสวนสวรรค์และท่านอิหม่ามอัดดาริมีได้บันทึกในหะดีษอีกบทหนึ่งได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัรรจุละ มินอะฮลิลญันนะฮ์ละยุอตากุวะ มิอาติรจุลินฟิลอักลิวัชชุรบิวัลจิมาวัชชะฮวะ พี่น้องครับดูสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับพวกเรา แท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นจะให้พละกำลังแก่บุรุษชาวสวรรค์เท่ากับความแข็งแรงความเข้มแข็งแข็งแรงของชายร้อยคนในด้านการกินการดื่มการร่วมประเวณีและในเรื่องของอารมณ์ฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายในหะดีษบทนี้พูดถึงความ ความสุขสำราญที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมอบให้กับผู้ชายในสวนสวรรค์นั่นหมายความว่าอัลลอฮฺจะให้พละกำลังของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินการดื่มและเรื่องอารมณ์เราสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์กับนางสาวสวรรค์นะครับเทียบเท่ากับพละกำลังของชายหนึ่งร้อยคนซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นมอบรางวัลนี้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาของพระองค์ทั้งหลาย